สาวอินดี้สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเฟรนช์ฟรายให้ลูกชายกินเด้อจ้า นี่ <laughs> เฟรนช์ฟรายจ้ะ แซ่บบ่ลูก แซ่บครับ ยกนิ้วเบิ่ง ยกนิ้วเบิ่ง แซ่บบ่ ลองหยิบโชว์เบิ่ง เฟรนช์ฟรายจ้ะ เฟรนช์ฟรายของน้องทานเด้อค่ะ แซ่บคักพี่น้อง
แม่ขอปวดตรงไทย
เหรอลูก จ้ะ ใส่เบิ่งพี่น้อง จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อค่ะ เฟรนช์ฟราย
พี่น้องบ่ฮู้ดอกเฮ็ดจั่งใด
พี่น้องบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ลูกชายวะ เดี๋ยวมื้อลุนสิมาบอกว่าเฮ็ดจั่งใดเด้อจ้ะ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายชาวสวนพี่น้องจ้ะ เช้ามาเมื่อคืนกะฝนตกแฮงจ้ะ งัวกะยังอยู่ในคอกเลยจ้ะ มื้อนี้กะ เมื่อวานลูกชายเพิ่นอยากกินเฟรนช์ฟรายก็เลยบ่ได้ ตื่นขึ้นยังบ่ได้เฮ็ดหยังกะคาแต่เฮ็ดเฟรนช์ฟรายให้เพิ่นเลยนี่จ้ะพี่น้อง เฟรนช์ฟรายเฮานี่มาจากอันนี้เด้อพี่น้อง นี่เด้อค่ะ ไผพอแนมออกเบิ่งว่าเป็นหน่วยอีหยังจ้ะ
คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ
คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ เพิ่นว่าซั่นจ้ะ เฟรนช์ฟรายเฮานี่พี่น้อง มาจากอันนี้เด้อจ้ะ <laughs> ไผฮู้ว่าหน่วยอีหยังจ้ะ แฟนคลับให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเฟรนช์ฟรายของน้องทานนี่มาจากอีหยังเด้อจ้ะ
มาจากญี่ปุ่น
อันนี้เพิ่นให้มาเด้อจ้ะ ก็กำลังสิเฮ็ดเชื่อม เอิ้นว่าสาเก สูตรนี้สาวอินดี้คิดเองเด้อค่ะ เฟรนช์ฟราย นี่จ้ะ ก็เฮ็ดเฟรนช์ฟรายให้เด็กน้อยกิน เฮ็ดน้อยๆ แล้วก็อันนี้ส่วนนี้สิเชื่อมเด้อจ้ะพี่น้องนี่เด้อ เดี๋ยวตอนเชื่อม สิพามาเบิ่งดอกจ้ะว่าเชื่อมสาเกจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เฟรนช์ฟรายชาวสวนของเฮาจ้ะ บ่ต้องไปเสียเงินให้ต่างชาติเด้อจ้ะ เฟรนช์ฟรายทอดจ้ะ แซ่บคัก ลูกชายบอกแซ่บบ่ กรอบพร้อม เฟรนช์ฟรายนี่
หาเขากินเนี่ย
ของเขาเย็นนี่ มันสิอ่อนทันทีเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ของเฮานี่มันก็สิยังทรงรูปไว้นิดหน่อยจ้ะ เขาก็มีวิธีเฮ็ดของเฮาเด้อจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บกว่าเฟรนช์ฟรายอีหลีพู้นล่ะพี่น้อง รับประกันได้ อันนี้เป็นสูตรที่ว่าคิดค้นเอง ปอกเปลือก แล้วก็ล้างยางด้วยน้ำเกลือ แล้วเจ้าหั่นเป็นชิ้นๆ จังซี้เด้อพี่น้อง แช่น้ำปูนให้ชิ้นได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปทอด ส่ำนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายชาวสวนแล้วจ้า
เด้อจ้า
จ้า มื้อนี้ก็หวัดดีจ้า